ทุกคนรอรอชิมของอร่อยอยู่นะ
ครับเออลืมไปเราสองคนจะเป็นกรรมการนะฮะให้คะแนนด้วย
ไข่จริง
ใช่ครับ
เราสองคนจะเป็นกรรมการนะฮะเริ่มจับเวลาแล้วนะ
โอเค
ทำทำเมนูไหนก่อนนะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยวางแผนกันเลยครับ
ตีใช้เขียงมันปะ
ไม่พี่เอาเลยครับ
เปิดเปิดเปิดเมนูในอินเทอร์เน็ตดูได้นะ
เฮ้ยตีบอกว่าจะทำอันนั้นให้เสร็จ
วิธีการทำในอินเทอร์เน็ตดูได้
เดี๋ยวเราเราเปิด
เปิดได้ครับ
เขียวหวานดีกว่า
แต่ก่อนพวกผมก็ทำครับ
งั้นเดี๋ยวผมดูผม
จริงๆเนี่ยเราต้องใช้ถ้วย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วประเด็นคือ
เราต้องแบบ
เปิด
จะเตรียมยังไงอะแกงเขียวหวาน
ไข่เจียวก่อน
ไข่เจียวก่อน
ใช่แต่
วิธีทำนี่แหละ
แต่ถือว่าไม่ช่วยก็ได้เหมือนกัน
ช่วยชิมด้วยแล้วก็ให้คะแนนผม
รสเด็ด
ใช่ครับ
พร้อมสูตรพริก เด็ดอยู่นะเดี๋ยว
แต่ละคนนะต่างต่างทีมก็ต่างเคร่งเครียดนะครับการเตรียม
เฮ้ยนี่ไงวัตถุดิบก่อน
ซึ่งแต่ละทีมมี
ได้
การที่แบบ
พี่เก่งทำอะไรก่อน
ครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการกันอยู่
โอเคครับ
พี่เก่งพริกกระเทียมสับก่อนครับ
พี่เก่งเตรียมน้ำมันก่อนนะ
อันนี้สามารถอนุญาตให้ให้ลูกทีมช่วยได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้
ได้ใช่ไหม
ใช่ไหมเราต้องไข่สี่
จริงๆเราก็ช่วยได้มีดคมนะ
มิดอ่ะใช่ครับ
ถ้าไม่เชื่อลองดูได้ ลองหั่นกระเทียม
อ๋อ
เข้าใจไหม
พี่แม็กเป็นห่วงน้องๆ
เป็นห่วงเป็นห่วง
พี่แม็กเป็นห่วงทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
พี่ทำเลยดีกว่าครับพี่
ส่งเสียงเชียร์ได้นะ มีอะไรถามพี่ได้นะ
พี่เก่งสู้สู้พี่เก่งสู้สู้
แล้วทีมผม
สู้สู้มาแล้ว
ตีสู้สู้ตีสู้สู้
ดูมันดีเราไม่ค่อย
เราเราเราเข้าเข้าเข้าไปได้ไหมเราเข้าไปดูได้นะ
ครับ
เข้าดูได้
โอ้โหพี่เก่ง
โอ้ยกระเทียมไม่ปอก
พี่เก่งทำไม่ปอก
เดี๋ยวค่อยออกพี่
ความรู้ได้เหรอ
ไม่ไม่
ไม่
มันจะได้รู้สึกแบบรสกระเทียม
ที่ตีไข่อยู่ไหน
ไม่
เราใช้ซ่อมเลย
ไม่เอา
กลิ่นกระเทียมมันจะ
ไม่วิ่งไปแล้วก็กลับมาแล้วก็เปลี่ยนไม้เป็น
ไม่เคยรู้เลยไม่เคยรู้
เดี๋ยวเราชิมสูตรเก่งได้เหรอพี่นะครับนี่
เราเรามีสี่คนไง
สี่ฟอง
ใช่เรามีสี่คนเราก็สี่ฟอง
ได้
สี่
สี่ฟองแล้วเบนเตอร์กินอะไรอ่ะคุณกินกันสี่ฟอง
มีอะไร
มีคนละฟองหรือว่าคนละสองไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ
ร้านนี้ผมแกล้งผมแกล้งโอเค
วันนี้เราจะเริ่มด้วยเมนูอะไร
กำลังสวยครับ
กะเพราก่อนนะครับพี่ชาย
อันนี้แผนการเป็นยังไงบ้าง
แผนการคือพี่เก่งมาเตรียม
ตีว่า ตีว่าตีอยู่บ้านคือเข้าครัวอยู่
แล้วก็เดี๋ยวให้
อ่าใช่ปกติเขา
คือเราต้องต้องหั่น
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ใช่ไหมเรา
ทำยังไง
มีเวลาอยู่บ้าน
ก็ใส่ใส่แค่นิดเดียว
น้อยน้อยน้อย
ใช่ปกติปกติผมเป็นคนเข้าครัวอยู่แล้วครับทุกคน
กินเผ็ดไหมครับ
เครียดเลยต้องให้พี่แม็กได้บ้าง
กินเผ็ดแต่ไม่ได้กินเอง
ถือว่านะทีมทีมนี้เขาเล่นส่ง
คือถ้าแค่กินพริกสดไม่กินแต่ถ้ากินพริก
เขาเรียกว่า
พี่เก่งหั่นเลยหั่นเลยหั่นเลย
คือเหมือนแบบ
อันนี้คือความจริงไม่ใส่เยอะขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบบมีกลิ่นกันแล้วแต่คนชอบ
แกง
นี่คือสูตรผม
ใช่ใช่ก็คือเอาพวกแบบเครื่องเคียงมา
ไม่รู้
แล้วก็แบบ
ลืมเปิด
อันอับสองก็
มันต้องมันต้องมีนิดนึงเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอา
ใช่เดี๋ยวมัน
ไม่เอาพริกสีเขียว
นิดนึง
วันนี้วันนี้ดูดวง
อย่ามองกล้องเพื่อนนะ
เดี๋ยวดูดวงมาแล้ว
จะเป็นรถไฟ
มันกะเพราเราไม่ใส่ไม่ได้ได้ปะหรือว่าเราต้องทอดให้มันไหม้
เราก็ไม่ต้องจริงเราไม่ต้องแบบไปเก๊ก
เราดูฝั่ง
ไม่ใช่เราไม่ต้องไปหั่นกระเทียมเลยแบบเนี้ยครับเราแบบ
ไม่เป็นไร
เราเลย
อ้าวจริงๆนะ
และแล้วก็เข้าแผนผมนะ
เชฟทำอะไร
ชวนคุยให้